สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะในส่วนของเออการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำปี สองห้าหกสี่ ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ ดูยาวๆไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะดูให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ หรือลัคนามิถุนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็จะเป็นการดูดวงนะคะ โดยกว้างเนาะ แล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วการดูดวงก็อาจจะมี ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อเป็น guideline นำปรับไปใช้เนาะ ถ้าอันไหนที่ดูแล้วมันตรงกับเราก็นำไปเป็น guideline ค่ะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ชอบนะคะ ไม่ดีไม่ใช่ยังไงก็ ข้ามไปผ่านไปนะคะ ไม่ต้องดูไม่ต้องซีเรียสเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมิถุนนะคะ หรือลัคนามิถุนประจำปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง กันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยในเรื่องของการงานนะคะ การงานนะคะ ราศีมิถุนนะคะ เป็น เป็นช่วงจังหวะที่ เอ่อ เหมือนกับได้จบนะคะ จบ จบ เอ่อ จากที่เก่าแล้วก็ มีแผนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคน อาจจะเป็นในลักษณะของการได้หานะคะ หาลู่ทางหรือแนวทางใหม่ใน ใน ในการงานเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะไปเรียนเสริมเรียนอาชีพอะไรเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของบางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่ ทำงานบริษัทอยู่ แล้วมีการออกเพื่อจะไปเรียนเป็น สายอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสริมสวยช่างอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปใน ใน ในส่วนของการสอบแข่งขันต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีการจบเพื่อ เพื่อที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ประมาณนี้บางคนอาจจะ เปลี่ยนนะคะ งานเป็นคนละอย่างเลย หรือยกย้ายนะคะ ไปอยู่อีกที่หนึ่งหรือแดนไกลต่างต่างที่ต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าการงานดีไหมนะคะ เป็นจังหวะที่ดีและโอกาสที่ดีนะคะ แต่อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มศูนย์ใหม่เลย แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นที่สดใสนะคะ การเริ่มต้นที่ดีในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณ เริ่มต้นใหม่ มันจะ มันจะเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์ก็ ก็ตามนะคะ แต่ว่าในอนาคตดีแน่นอนนะคะ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ทำแล้วไม่ได้สูญเปล่านะคะ อย่างเช่นถ้าเราไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือเป็นช่างเนี่ยนะคะ เรา เราก็สามารถทำเงินได้ทั้ง ทั้งชีวิตนะคะ อย่าง อย่างเช่น ช่าง เสริมสวยอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะไปเป็นลูกจ้างหรือเป็นนายตัวเองได้นะคะเป็นอาชีพอยู่ที่ไหนก็ทำได้อย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเหมือนกับทุนนะคะหรืออาจจะเป็นการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะคะบางคนถ้าไม่ไปเรียนก็อาจจะเป็นการทำงานแบบใหม่หรือทำธุรกิจใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับท่านใดที่รองานอยู่นะคะแต่ว่าในในลักษณะของคนว่างงานเนี่ยมันจะค่อนข้างว่างนานนิดนึงบางคนอาจจะถึงปีใหม่เลยอาจจะว่างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะสำหรับ ปีนี้มันก็ยังยังทิ้งทิ้งห่างอยู่นะคะก็ต้องรอหลังมกราไปนะคะถึงจะได้งานนะคะหรือบางคนอาจจะต้อง เหมือนกับไปสอบไป สอบแข่งขันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ใกล้ใกล้บ้านหรือที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะมีการรอคอยมีการ สำเร็จแต่ว่าเหมือนกับจะต้องรอนิดนึงนะคะใครที่อยากไปทำงานต่างประเทศไปสอบไป สมัครไว้อะไรเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ได้ไปในภายในปีหกสี่นี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดๆนะคะแต่ต้นเดือนอ่ะมันจะมันจะเป็นลักษณะของการรอคอยนะคะการรอคอยเพื่อที่จะใช้ เพื่อจะได้หรือชัยชนะนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานใดๆถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่สดใสนะคะเป็นอะไรที่สมหวังถ้าใครที่อยากเอ่อเหมือนกับเรียนนะคะรู้เพิ่มเติมหรือไปทำงานต่างประเทศน่ะนะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะการงานถือว่าโดดเด่นเนาะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาอุปสรรคในช่วงนี้อยากให้รอไปก่อนนะคะอยากให้รอไปก่อนสักเดือนหรือสองเดือนนะคะถ้าทนได้เนาะเพราะว่าถ้าคุณออกเอ่อในช่วงมกราเนี่ยคุณจะมีการตกงานนานนะคะบางคนสามเดือนถึงสี่เดือนเลยนะคะแต่ถ้าอย่างอย่างเร็วก็อาจจะสักเดือนสองเดือนนะคะแต่มองว่ามันมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ ต้องรอนานนะคะอย่างเช่นเหมือนเราไปทำแต่ถ้าเป็นการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเป็นคอร์สคอร์สไปเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของปกตินะคะที่ที่เราต้องเรียนรู้จนกว่าจะจบอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นการทำงานที่บริษัทหรือ ไปสมัครงานใหม่เนี่ยนะคะมันจะเป็นอะไรที่รอนานแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามนะคะทนไปก่อนหรือหาทำอะไรที่เป็นงานพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยรอนะคะในในในช่วงของต้นต้นปีนะคะการงานไม่ค่อยไม่ค่อยจะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่ก็คือไปได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้แย่นะคะมีการเริ่มต้นใหม่แต่อาจจะเป็นการเริ่มต้นจาก ศูนย์หรือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าทีนี้ช่วงกลางปีหรือปลายปีเนี่ยนะคะคล้ายๆกันมันจะมีชัยชนะมันจะเป็นอะไรที่มีแต่ รายได้เข้ามานะคะช่วงกลางปีการเงินดีมากๆนะคะการงานดีการเงินก็ดีนะคะในช่วงปลายปีนะคะตั้งแต่ ดีตั้งแต่กลางปีนะคะตั้งแต่มิถุนาไปนะคะมิถุนาไปก็จะเป็นในลักษณะของมิถุนากรกฎานะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการงานการเงินเนี่ย ดีนะคะควบคู่กันไปโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยนะคะโดดเด่นมากๆนะคะเงินเก่าเงินรอคอยที่เราทำไว้ตั้งแต่ ปลายปีหกสามหรือต้นปีหกสี่เนี่ยนะคะกลางปีได้แน่นอนนะคะมีเกณฑ์ได้เงินแสนเงินล้านหรือเงินก้อนใหญ่นะคะจากการทำงานนะคะหรือเงินเก่าๆที่คุณรอคอยนะคะได้แน่นอนนะคะสำหรับ การเงินเนี่ยนะคะก็จะมีรายรับเข้ามานะคะมากนะคะแล้วก็จะเป็นในลักษณะของบางคนอาจจะมีการ ซื้อทรัพย์สินอะไรใหม่ๆนะคะอย่างเช่นนะคะซื้อรถใหม่นะคะก็มีเกณฑ์ถ้าถามว่านะคะในปีหกสี่นี้มีเกณฑ์ได้รถใหม่ไหมได้แน่นอนนะคะก็คือกลางปีไปมิถุนายนกรกฎาคมไปคุณสามารถซื้อได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ เหมือนกับอายุอายุ มากกว่าหรือมากประสบการณ์นะคะอย่างเช่นถ้าคนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่ที่เคยมีคู่มาก่อนแล้วหรือเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายอะไรเงี้ยนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของอาจจะเจอคนที่เหนือกว่าเราอะนะคะอย่างเช่น หน้าที่การงานนะคะที่ใหญ่กว่าเราหรือฐานะที่ที่ดีกว่าเราอะไรเงี้ยนะคะเข้ามาแต่จะเป็นลักษณะของคนที่ เเราอาจจะไม่ค่อยจะ พอใจสักเท่าไหร่หมายถึงว่านิสัยอะนะคะเราอาจจะไม่ชอบโดยนิสัยของเขาอะไรเงี้ยนะคะหรือคำพูดนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆนะคะพูดไม่ถนอมน้ำใจอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนี้เข้ามาคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอนะแต่ว่าอันเนี้ยก็ลองคบไปก่อนนะคะแล้วก็ศึกษากันไปนะคะแต่ถ้า ถ้าคุณคิดว่าโอเคก็สามารถคบได้แต่มันจะเป็นลักษณะของเขาจะเป็นคนตรงๆอะเนาะก็ ต้องต้องเข้าใจอะนะคะเพราะว่าถ้าบางคนแบบ คิดมากเนี่ยเป็นคนคิดมากคิดเยอะเนี่ยก็จะเหมือนกับรู้สึก คุยกับเขาแล้วรู้สึกเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะเขาเป็นคนตรงนะคะจะเป็นคนตรงๆค่ะไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่ คบหากันนะคะที่เป็นแฟนหรือมีมีคู่ มีคู่คบหากันแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะความรัก อาจจะคบแบบซ่อนๆหรือคบแบบเปิดเผยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่มีเรื่องที่ต้องคุยกันต้องศึกษากันแล้วก็ต้องทำอะไรร่วมกันบางคนหาโครงการใหม่ๆร่วมกันเช่นทำธุรกิจร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับสร้างฐานะอะไรเงี้ยเหมือนมีแผนที่จะ ลงเอยกันนะคะแต่ว่าถามว่าดวงการแต่งงานมีไหมในช่วงปีหกสี่ยังแต่มันจะเป็นอะไรที่ที่ลงตัวนะคะชัดเจนนั่นเองนะคะอย่างเช่นเหมือนกับจะได้ทำอะไรร่วมกันนะเนาะอาจจะอยู่ด้วย อาจจะได้อยู่ ร่วมกันนะคะหรือทำงานร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีในลักษณะของการเหมือนกับได้ได้พูดคุยกันมากขึ้นปรึกษากันมากขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นจากที่บางคนแบบจากปีหกสามเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนปีหกสี่ชัดเจนนะคะแต่ถ้าคนที่อยู่แดนไกลก็ยังต้องรออยู่นะคะปีหกสี่ก็อาจจะมาหากันบ้างแต่ก็ยังไม่ไม่ ไม่ได้โดดเด่นในลักษณะของการไปอยู่ด้วยกันเนาะแต่ถ้าถามว่ามีเกณฑ์ได้อยู่ด้วยกันไหมถ้าสมมติเนาะว่าเรามีแฟนต่างชาติต่างที่ต่างแดนนะคะหรืออาจจะเป็นชาติเดียวกันนี่แหละแต่ทำงานอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะอยู่ต่างจังหวัดแดนไกลนะคะก็ถามว่ามีเกณฑ์ได้ ไปอยู่ด้วยกันไหมหรืออย่างทำวีซ่าเนี่ยจะผ่านไหมผ่านนะผ่านแต่อาจจะต้องรออะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าเป็นปีหกสี่ขอให้เป็นปลายปีนะคะจะดีนะคะแต่ถ้าเป็นต้นปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางเนาะอาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะไม่พร้อมแต่ว่าช่วงกลางปีปลายปีไปอ่ะนะคะสี่ สี่เดือนท้ายอ่ะนะคะก็ทำอะไรก็จะได้สำเร็จนะคะอย่างเช่นไปต่างประเทศต่างแดนแต่สำหรับใครที่อยากไปทำงานโดดเด่นนะคะต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะจะโดดเด่นกว่าความรักนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ กำลังเข้าอกเข้าใจกันนะคะคู่สร้างคู่สมถ้าถ้าได้กันใหม่ๆเนาะยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยนะคะยังไม่มีบุตรเนี่ยมีเกณฑ์มีบุตรนะคะถ้าใครที่รอคอยบุตรอยู่มีเกณฑ์ได้บุตรในปีหกสี่นี้นะคะจะได้ตั้งแต่ต้นต้นปีเลยนะคะแล้วก็บางบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของมีโชคลาภเข้ามานะคะจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือบุตรก็ได้หรือเลขท้ายถ้าใครที่ออกรถใหม่นะคะให้ซื้อเลขท้ายดูเนาะอาจจะเป็นในลักษณะของโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขนะคะอย่างเช่นเลขที่บ้านถ้าซื้อบ้านเนาะแล้วก็ถ้าซื้อรถก็เลขที่รถนะคะหรือถ้า ใครที่มีบุตรนะคะจะ อาจจะซื้อวันที่ที่คลอดนะคะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเลขที่ที่บ่งบอกว่าเป็นวันนี้วันเกิดอะไรเงี้ยนะคะวันเกิดของลูกอะไรเงี้ยนะคะได้เช่นกันนะคะเดือนปีพศได้นะคะเหมือนตัวเลขให้โชคค่ะนะคะเกี่ยวกับครอบครัวเรานี่แหละนะคะสำหรับสุขภาพนะคะสุขภาพก็ถือว่ายังยังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแต่ว่าบางคนถ้ามีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องไปพบแพทย์ทานยาประจำนะคะก็คือแต่ถ้าใครที่แข็งแรงดีอยู่แล้วปีหกสี่ไม่น่าห่วงค่ะนะคะอาจจะเป็นอาจจะเป็นบางคนไม่สบายปกติก็คืออาจจะพักผ่อนน้อยเพราะว่าทำงานเยอะเนาะปีหกสี่คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะต้องเอ่อทำงานให้ให้เยอะขึ้นหรือทำงานแบบบางคนไม่ ไม่รู้จักคำว่าพักผ่อนนะคะ ก็คือ ขยันนะคะ ก็ทำทั้งวันทั้งคืนบางคนเนาะ ก็จะเป็นในลักษณะของการไม่สบายได้เรื่องเรื่องธรรมดานะคะ แต่ก็ทานยาพบแพทย์ก็หายนะคะ ก็ไม่น่าห่วงค่ะ การเงินก็ยังเป็นปีที่การเงินดีนะคะ การเงินเด่น มีเงินมีเงินเข้ามาแต่ก็ยังเป็นอะไรที่ต้องลงทุนอยู่นะคะ เป็นปีแห่งการลงทุน เป็นปีแห่งการเริ่มต้น เป็นปีแห่งการ สำเร็จสมหวังนะคะ ก็ถือว่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นเนาะ แต่มันมันจะมีการไม่ไม่เป็นเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีการจบนะคะ มีการจบแล้วก็ มีการ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่หนักแน่นนะคะ บางคนจะมีการจบจากคนรักเก่านะคะ ไปไปคบกับคนใหม่ หรือบางคนอาจจะจบจากที่ทำงานเก่าอย่างนี้ก็ได้ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเนาะ บางคนก็อาจจะ เหมือนกับ ซื้ออะไรใหม่ๆ รถใหม่ ซื้อบ้านใหม่เงินก็หมดอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้มันจะมีอะไรที่หมดไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องเงินก็ เราก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะ เซฟเงินไปบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ พยายามนะคะ อย่าประมาทนะคะ ก็คือดวงดีอยู่แล้วนะคะ เราก็พยายามทำให้ให้ดีกว่าเดิมดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมันก็จะไม่ได้แย่นะคะ ในเรื่องของถ้าใคร มีคดีความหรืออะไรเงี้ยนะคะจะก็จะโดดเด่นนะคะ ชนะแต่ก็ต้องเสียเงินเนาะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าใครที่มีคดีความถามว่าปีหกสี่มีการจบไหมจบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะจะ คลี่คลายนะคะ จบลงจบลงในช่วงปีหกสี่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคดีใดๆก็ตามนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณก็ต้องเซฟเงินไว้นิดนึงเพราะว่า ถ้าใครมีคดีความเนี่ยนะคะ เสียเงินแน่นอนก้อนใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าในที่สุดนะคะ คุณก็เป็นคนชนะนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนะคะ ราศีเมถุนนะคะ ประจำปีหกสี่ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับ ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ